สวัสดีค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็จะพามาเก็บรักษามะนาวให้ใช้ได้นานอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็จะทำการห่อด้วยกระดาษนะคะ ทุกคนถ้าใครมีกระดาษหนังสือพิมพ์ยิ่งดีนะคะ เพราะว่ากระดาษหนังสือพิมพ์นั้นให้ความเย็นให้ความชุ่มชื้น รักษาผิวของมะนาวได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะห่อด้วยกระดาษนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บเรียงใส่ถุงถุงร้อนนะคะ อันนี้เป็นถุงขนาด8คูณ12 นิ้วนะคะ จิตก็แพ็คมะนาวอยู่ที่ 8 กับ 9 ลูกนะคะ อันนี้ได้ 2 ถุง ถุงนี้ได้ 8 ลูก เพราะว่ามะนาวค่อนข้างจะลูกใหญ่นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆไล่อากาศออกนะคะ ทุกคนไล่อากาศออกก่อนที่จะมัดหนังยางเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็จะซ้อนด้วยถุงอีกชั้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมอันนี้จะใส่ถุง 2 ชั้นนะคะ ทุกคน จากนั้นก็มัดปากถุงแล้วนำไปเก็บไว้ตู้เย็นช่องผักนะคะ แล้วก็ตอนที่เก็บก็คือให้เรียงไว้ให้ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ เรียงในช่องผักก็คือตั้งขึ้นแบบนี้นะทุกคน ห้ามไปวางทับกันนะคะ แล้วก็ ห้ามมีอะไรเนี่ยมาวางทับซ้อนเขานะคะ ทุกคนป้องกันไม่ให้เขาแบบเสียเร็วเนาะ อ่ะ3วิธีในการเก็บรักษามะนาวของจีนนะคะ แต่ขออภัยด้วยที่ต้องแยกทำทีละคลิปนะคะ เพราะว่าจีทำวันละวิธีนะคะ ก็เลยได้ลงเป็น 3 คลิป 3 วันนะคะ ทีนี้ทบทวนสรุปให้นะคะ วิธีการเก็บมะนาวหลักๆ ก็มีอยู่ 3 วิธี คือวิธีที่ 1 โดยการบีบเอาน้ำนะคะ คั้นน้ำใส่ขวดแช่ช่องธรรมดา หรือว่าใครจะใส่ขวดแล้วแช่ช่องฟิตก็ได้ และวิธีฟิตก็มีอยู่ 2 วิธีก็คือฟิตทั้งขวดเลยก็ได้ หรือว่าจะ ใส่แม่พิมพ์ที่เป็นบล็อกซิลิโคนนะคะ แช่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้ 24 ชั่วโมง พอเขาแข็งแล้วเนี่ยก็แกะเขาออกจากพิมพ์ แล้วก็เอาไปใส่ใน Tupperware นะคะ แล้วก็เอาไปแช่ฟรีซไว้อีกที เวลาจะใช้ก็หยิบออกมาใช้ทีละก้อน เพราะเขาแข็งเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วเนาะ แบบนั้นก็จะสะดวกนะคะ และวิธีที่ 2 ก็คือที่ลงให้ดูแล้วเมื่อวานนี้ด้วยการ ทรายนะคะ ฝังกลบด้วยทรายก่อสร้างนะคะ ส่วนวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ 3 ด้วยการห่อด้วยกระดาษนะคะ แล้วก็ แพ็คใส่ถุงนะคะ แล้วก็ไปแช่ช่องผักธรรมดานะคะ ทุกคน 3 วิธีนี้นะคะทำไมจีจะต้องทำตั้ง 3 วิธีก็เพื่อที่จะ เปรียบเทียบดูนะคะ ว่าวิธีไหนเนี่ยมันสามารถ คงความสดใหม่ได้ดีกว่ากันนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับมะนาวในปีนี้เนาะใครที่มีต้นมะนาวปลูกเอาไว้เนี่ยก็ดีเลยนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาทำแบบนี้เนาะ <laughs> จีแบบปลูกอยู่แต่เขายังไม่โตนะคะมะนาว <laughs> มันก็คงจะถึงหน้าแล้งพอดีแหละที่จิตเก็บเอาไว้เนาะโอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีสาระดีๆอะไรมาแชร์กันอีกต้องติดตามรับชมด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนด้วยนะคะกับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ